นี่ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้องโอปอแฟมิลี่นะคะ ขี้แตกแน่ๆเลยอะท้องเสียหรือเปล่า
กินยาอ่อนนะ
นี่นะคะ
พอเลย
โอ้ยขี้แตกแล้วนกเอ้ย
พอ
พอฮะ
โอ้ย
เอาคลาดอยู่ไหนโอ้ย บุ้งผี กองเริ่มเลยสงสัยจะถ่ายท้องหรือเปล่า
ถ้าถ่ายตรงจากเป๊ะ
เคยถ่ายนะเนี่ยหมอ
ใครเกียร์ดิ
มือนี้นะ
โอ้ย ปวดมากมัน ฮะ โอ้
ปอเอีย กินขี้แม่
นี่
ขี้กองมาเริ่มเลยฮะ
เสียกล้วยเลยวะ
อะไรนะ
กล้วยใช่ไหมวะ
อะไรนะลูก
ที่ใช้ตายาบ่
เหม็น
ตาเนี่ย
เหม็นอะไร
ที่มึงเข้าอ่ะ
น้ำตา
เหม็นขี้ไพลิน
ตะกร้าแม่นเบิดระบบกัน
<laughs> ขี้กองมาเริ่มเลยนะคะปอ ไม่เล่นด้วยเด้อ แต่ขี้เรากินขี้แม่เลยโอ้ยนั่นเนาะ กินเลยสุยาง กองมาเริ่มเลยค่ะ ไม่ได้ขี้มากี่วันเนี่ย กินเยอะนะคะกินเยอะก็เลย ขี้เยอะ กองมาเริ่มเลย ยิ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  ยิยิยิ ดูเล่นดูเล่นดูเล่น เพิ่มพูน เพิ่มพูนหานมแม่ไม่เจอนะคะ เพิ่มพูนยังหานมแม่ไม่เจอเลย <laughs> เออ <laughs> ขี่ใส่หัว โอ้ย ตกใจโดนขี้ใส่หัว ว้าย โดนแม่ขี้ใส่หัว มาแล้วค่ะ ดูเขาจะกินขี้แม่ไหมน่ะ จะกินอึแม่ไหมไม่กิน ก็จะมีน้องช้างนะคะ น้องช้างตัวเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักหลายเชือกเลยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนู้นก็จะมีน้อง ใบบุญนะคะ น้องใบบุญ กับ
ไปก่อนให้พ่อ
น้องปะการังนะคะ ช้าง
เออพ่อจะเข้าไปเอา
งานะคะ น้องช้างพลาย แหลมนะคะ แหลมมากเลยนะคะ งาเขา
ไม่กวาดไม่กวาด โอ้
เป็นยัง
เฮ้ยว่าอะไรเนี่ย
ส้น
เฮ้ย
เตะเลยนะ โอปอเตะพ่อแล้วนะตอนนี้
ไม่กวา
<laughs>
ด
โดนขี้ใช่ไหม
ขี้หล่นใส่หัวเมื่อกี้
มันไปหมดอยู่แต่ดาบโหดเลย
ถึกแม่ขี่ใส่หัวตุ๊บ ตื่นตกใจแล่นหนี หาเรื่องเลยเหรอ
อ้าวเล่นโทรศัพท์แล้วต้องนั่งนั่งแล้ว
ขึ้น เฮ้ย
เมื่อกี้เล่นขี้นะโอปอ นะคะช้างเราก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ อยู่ใกล้ๆกับน้องเพิ่มพูนนะคะ ตอนนี้แม่ควานน้องเพิ่มพูนก็เข้ามาทำความสะอาดนะคะ พลายทองคูณ คุณแม่ทองคูณนะคะ แม่ของ น้องพลายเพิ่มพูนก็นิสัยดีนะคะ แม่ควานเขาก็สามารถเข้าไปทำความสะอาดได้นะคะ แม่เขาก็นิ่งมากเลย ก็พอๆกับน้อง แม่ของน้องโอปอนะคะ คือแม่ไพลินก็แม่ควานก็สามารถเข้าไปทำความสะอาดได้นะคะ แต่คนอื่นนี่เข้าใกล้ไม่ได้เลยค่ะ เข้าได้เฉพาะคนที่ จับและอยู่กับน้องประจำนะคะ ไงในงานที่เกิดมัน17 วันแล้วเนาะ17 วันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแม่ควานจะอัปเดตนะคะ อัปเดตให้แม่แม่ FC น้องบัวบานน้องนาโนนะคะได้ ชมนะคะ ดูการเจริญเติบโตของน้องนะคะ น้องพลายเพิ่มพูนหรือคุณเพิ่ม น้องช้างวัย17 วันนะคะ ก็จะอัปเดต ให้ดูเรื่อยๆนะคะ ก็อยู่ที่เดียวกันกับน้องโอปอนะคะ คืออยู่สวนนงนุชพัทยานะคะ โรคโควิดซานะคะ โควิดซาก็เข้ามาแวะเวียนมาเยี่ยมชมน้องได้นะคะ มาเยี่ยมน้องได้ มาหาน้องช้างได้นะคะ หลังโควิดซาแล้วนะคะ เขาเล่นคนเดียวนะคะนะ โอ้ย คุณแม่ทองคูณเอาอะไรไปเล่นบนหัวน้อนน คุณแม่ของน้องนาโน ก็ แม่ควานทำคลิปถ้าถ่ายน้องโอปอก็จะเห็นน้องเพิ่มพูนนะคะ เกือบทุกคลิปเลย เพราะว่าจะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ จะถ่ายความน่ารักน่ารักของน้องช้างนะคะ ให้แม่ๆ FC ได้ชมกันนะคะ น้องช้างน่ารัก ทางนู้นก็เป็นพลายเบิร์ดนะคะ พ่อของน้องนาโน หรือพ่อของน้องเพิ่มพูนนะคะ คุณเพิ่มนะคะ สง่ามากนะคะ บึกบึนสง่า แล้วก็พลายเบิร์ดก็เป็นช้างที่นิสัยดีนะคะ เป็นช้างที่นิสัยดีด้วย นะคะโอ้เขาก็กระดิกตลอดเวลานะคะ แสดงว่าพลายเบิร์ดนั่นมีอารมณ์ดีนะคะ ลูกของพลายเบิร์ดก็จะรูปหล่อน่ารักทุกเชือกนะคะ เป็นช้างแสนรู้ทุกเชือกเลยนะคะ ส่วนน้องโอปอนี่เป็นหลานนะคะ เป็นหลานพลายเบิร์ดนะคะ เพราะว่าน้องโอปอนี่เป็นลูกของ พลายนิ้งหน่อง พลายนิ้งหน่องก็เป็นลูกของพลายเบิร์ดนั่นนะคะ นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นหลานของพลายเบิร์ดนั่นเองนะคะ น้องโอปอก็เป็นหลานของบัวบาน <laughs> อีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ น้องเขาจะอยู่ใต้ท้องแม่ตลอดนะคะ อารมณ์ดีนะคะ หูกระดิกตลอดเวลาเลย น้องร่าเริงนะคะ เคี้ยว ไม่รู้เคี้ยวอะไรนะคะ ปากอะ เคี้ยวตลอดเวลาเลย ดูลักษณะแล้วจะหล่อนะคะ จะหล่อเหมือนน้องบัวบานเลยนะคะ แม่ควานก็ได้เข้ามาทำความสะอาดนะคะ ในคอกนะคะ ที่นี่เราจะเน้นความสะอาดนะคะ ตรงนี้ จะมียาฆ่าเชื้อเช้าเย็นนะคะ จะฉีดยาฆ่าเชื้อ
ทำความสะอาดจ้า ทำความสะอาดให้เจ้าคุณเพิ่ม
<laughs> แม่ควานเขาเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดีและอารมณ์ขันด้วยนะคะ ก็นั่งคุยกันอยู่ตรงนี้ก็พากันหัวเราะกันค่ะ ทั้งวัน ถ้าได้เจอกัน ถ้าได้นั่งคุยกันก็จะหัวเราะกันอยู่นี่แหละค่ะ
คือต้องทำความสะอาดก่อน
อารมณ์ดีทั้ง พ่อควานทั้งแม่ควานนะคะ แม่ควานขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ทางของช่องเรานะคะ สวัสดีค่ะ